Come on.
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนานานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่านานาเนี่ยเงียบไหมสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง มีคนมาเที่ยวไหมก็เป็นไงเดี๋ยวติดตามได้เลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินกันตั้งแต่ บี ที เอส นานา ไปซอยนานานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ จาก บี ที เอส มาเราก็จะเดินมาตรง ซ้ายมือจะเป็นอาคารแปซิฟิกนะครับ ซ้ายมือเนี่ยครับเป็น ออฟฟิศ tower ครับออฟฟิศให้เช่า ก็จะเห็นได้ว่า เงียบมากขณะนี้ กลางวันเย็นๆนะครับเนี่ยปกติโหคนมาเยอะแล้วนะเนี่ย เงียบมากเลยครับ ถัดไปด้านบนตรงข้างหน้าเป็น โรงแรมแลนด์มาร์คนะครับ โรงแรมนี้ก็ดังเรื่องอาหารพวก ดินเนอร์บุฟเฟ่นะครับ ก็น่าจะ ปิดเหมือนกัน กลายเป็นไดทรู ไปซะละ นี่เดี๋ยวเดินนิดเดียวก็ใกล้จะถึงซอยนานาแล้วนะครับ ก็แทบไม่มีต่างชาติเลยแบบ นับคนได้เลยครับว่าต่างชาติมีกี่คนเงียบมาก เดี๋ยวเดินใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวไปชมซอยนานากันครับตอนนี้ก็เดินถึงซอยนานาฝั่ง sukhumvit soi สี่แล้วนะครับ ก็จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เข้ามาร้านแรกก็ปิดเลยครับฮิลลารี ปิดนานมากร้านนี้ ตรงนี้กลางคืนเนี่ยถ้าก่อนโควิดโหสุดยอดบอกเลย เขาไม่ค่อยรับคนไทยนะครับที่นี่ ส่วนใหญ่จะรับแต่ต่างชาติ เงียบมาก ในนี้ก็ปิด เค แอนด์ เอส Bar นะครับซ้ายมือก็ปิด ซอยนี้จะคล้ายๆ Walking Street คล้ายๆซอยคาวบอยนะครับ ก็มีเต้นอโกโก้อะไรด้วยแต่ตอนนี้ก็คง เต้นไม่ได้เพราะว่าโดนปิด โหเงียบมากเลยครับ จริงๆมันไม่ได้มีแค่ตรง sukhumvit soi สี่นะครับมันมีตรงอื่นอีกเดี๋ยวพาไปดูครับ โรงแรมไดนาสตี้อิน ก็ปิดครับ ปิดหมดเลย ซ้ายมือนี่ก็ผับ ปิดเหมือนกัน นี่น่าจะ อาหารตามสั่ง ฮิลเลอรี่ทูร้านที่สองครับก็ ปิดเหมือนกันกลายเป็นแจกข้าวสารแล้ว ดูไบรีสอร์ท อันนี้ดูไบรีสอร์ทครับ ก็ปิด ปิดหมดทุกร้านดีกว่า นี้ก็ปิด ปิดหมด เซเว่นนี้ยังปิดอะครับปิดดู ร้านตัดผม ก็ปิด อยู่เนี่ยนะครับให้เช่าเลย for rent เลยอ่ะ นี่ก็ให้เช่าไปเลย มีร้านขายยาเปิดนะครับ โรงแรมนานาซิตี้ โรงแรมนานาซิตี้ก็ ปิดเหมือนกันครับเซเว่นนี้ เซเว่นนี้ปิดแบบเอาของออกไปเลยอะ โนโวเทลโรงแรมนี่ยังไงก็เปิดครับโรงแรมใหญ่ เปิดมีคนเดินออกมา พี่วินนี่รอลูกค้าแบบตบยุงครับเงียบมาก โอ้โห แต่ว่ายังคึกคักกว่า Walking Street นะครับยังมีคนเดิน Walking นี่ไม่มีคนเดินเลยร้างเลยครับ อันนี้ก็ โกบูธแต่ก่อนเป็นร้านเหล้าร้านบาร์นะครับ ปัจจุบันกลายเป็นร้านตามสั่งไปแล้ว
ไปรูปหน้าหนาใหญ่ตึงลึง
นี่ก็มีส้มตำนะครับ เงียบมาก เดี๋ยวเราจะวนกลับกันครับเพราะว่าเดินไปตรงนู้นก็ไม่มีอะไรแล้วปิดหมดเลย เพราะปกติตรงนู้นก็ไม่มีอะไรจะเป็นโรงแรมอย่างเดียว เดี๋ยววนกันครับ เดี๋ยวข้ามถนนกัน ข้ามถนนมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวดูฝั่งนี้มั่งฝั่งนู้นก็ยับไปเลย ก็หลายร้านกลายเป็น ร้านขายตามสั่งไปแล้วครับ เงียบมาก อันนี้น่าจะ บาร์ก็ปิดครับ ปิดหมดเลย อ่ามีเซเว่นเนี่ยเปิดครับ เซเว่นนี้เปิดเป็นเซเว่นใหญ่เลย ร้านขายลูกชิ้น ด้านซ้ายมือ เป็นเหมือนนวดครับ ก็ปิด ตรงเนี้ยอเวนิวที่แบบศูนย์รวมความบันเทิงเลยครับ จากศูนย์รวมความบันเทิงกลายเป็นความเงียบสงัดเลยนะครับ เนี่ยครับ ปิดหมดทุกอย่าง เศรษฐกิจชะงักไปเลย เขาเรียกอ่า ราชาบอดเวย์ครับ ไม่เหลืออะไรเลยครับ ราชาโฮเทล ก็ไม่รอดเหมือนกันครับ เนี่ยปิดไปหมดเลย แองเจิลโฟฮิลลารีสาขาสาม เนี่ยครับมืดไปหมดเป็นภาพเลย ปิดหมด Bus Stop Beer Garden ปิดครับ กลายเป็นป้ายหยุดรถเมล์ของจริงเลยทีนี้ อันนี้อะไรไฟแลนด์ ก็ปิดเงียบไปเลยครับ ปกติกลางวันนี้มันก็คึกคักแล้วครับเขาต้องออกมาตั้งร้านกันแล้ว Live Music เป็น close music ไปเลยปิดหมด เอาเวเบียแอนด์ไวก็ปิดครับ ฮูสเตอร์ร้านเนี้ยสุดยอดครับ พนักงานจะแบบใส่ชุดแบบ ใส่น้อยมาเสิร์ฟอย่างเงี้ยเหมือนแบบในรูปเนี่ยครับ เห็นไหมครับมีสาขาทั่วโลกนะ แต่ปัจจุบันก็ ปิดทำการครับ นานาโฮเทลก็ปิดครับ ก็ดูฝั่งนี้เสร็จเดี๋ยวพาไปอีกฝั่งครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูฝั่งตรงซอยสามกันครับตรงข้ามกับซอยสี่เมื่อกี้ที่ไปตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นแขกเยอะนะครับเป็นแบบดูดชิชาอย่างเงี้ยครับ มองไม่ค่อยมีแบบเต้นอะโกโก้อะไรอย่างงี้เดี๋ยว ไปดูฝั่งนี้กันบ้างครับฝั่งซอยสามฝั่งซอยสามนี่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็น อาหารนะมากกว่าครับพวกเคบับ สูบชิชา เนี่ยครับพวก เคบับ กระบับกระบับภาษาไทยเรียกกระบับครับ โคตรเงียบเลย โอ้โหอันนี้น่าจะร้านทำฟันครับ เงียบมาก นี่ขายพวกกระเป๋ารองเท้าของ น่าจะของพวกแขกครับ ตัดผม ซาลอนก็ต้อง ปิดไปนะครับ เซเว่นนี้ก็ปิดอีกเหมือนกันครับ เซเว่นปิดไปเลย ฝั่งนู้นแบมบูฝั่งนู้นร้านตรงนู้น เป็นเหมือนรีสอร์ทของพวกแขกนะครับก็มีกระบับและข้างในก็มีที่สูบชิชาเหมือนกัน อันนี้ก็ร้านอาหาร ปิดเหมือนกันครับ โรงแรม โรงแรมเกรซโฮเทล ก็ปิดให้บริการครับ ตรงนี้เลยครับพระเอก ดูไบรีสอร์ทมีชิชาครับเคยมา ก็กินชิชาหึงเหมือนกัน แต่ว่าร้านก็ ปิดครับ ตรงนี้นวด ก็ปิด ปิดหมดเลย ทำผมปิดทั้งแถบ ก็ไปตรงข้างหน้าก็ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยว เราไปไล่ซอยนานาตั้งแต่ซอยสามไล่ไปยันถึง บี ที เอส กันครับก็ไปชมครับ ก็นี้เดี๋ยวเราจะเดินตั้งแต่นานาซอยสามไปเรื่อยจนถึง บี ที เอส นะครับ ก็เดี๋ยวไล่ดูฝั่งนี้มั่งครับ ร้านกระเป๋า โอ้แค่เปิดมาก็เงียบเลย มีขายพวกบ้องกัญชาด้วยครับ นี่ก็ปิดไปเลย มีแต่ พวกโฮมเลสเยอะมากเลยนะครับ คนไร้บ้าน เหมือนพวกคนบ้าครับ ปิดทั้งแถบ มีร้านบูธเนี่ยครับเปิดอยู่ แม็กปิดไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าแม็กแม็กเปิดครับแม็กยังเปิดอยู่ เปิด เฮ้ย เปิดเปิดครับแต่ไม่มีคนเลย รถพยาบาลวิ่งทั้งวันเลยนะครับเหมือนน่าจะรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โหปกติเนี่ยฝรั่งฝรั่ง เดินกันให้ลืมเลยครับ อันนี้ก็ปิดอีก อันนี้ปิดแบบเลือกไปเลย เนี่ยครับ ด้านซ้ายมือมันจะขายพวกบ้องกัญชาพวก อะไรอย่างเงี้ยครับ พวกร้านสูตรร้าน อุปกรณ์โทรศัพท์อะไรนี่ยังเปิดครับ ก็เป็นพวกบาร์เหล้าอะไรก็ปิดหมดเลย นี่น่าจะสร้างคอนโดครับ กำลังสร้าง คนเล่ร่อนก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยคนเล่ร่อน ถ้ามากลางคืนจะอันตรายนะครับผมก็ไม่อยากว่า ขโมยขโจรเยอะเหมือนกันเดี๋ยวนี้ เดินมา sukhumvit soi เจ็ดแล้วครับ ก็โดยรวมปิดแทบหมด มันนี่เอ็กชแนนนี่ก็อยู่ยากนะครับก็ใครจะมาแลกเงิน ปิดหมดเลยตรงนี้มืดตึบเลย มีพวกร้านเสื้อผ้าที่ยังเปิดครับ เนี่ยขวามือขายพวกบ้องกัญชา อุปกรณ์เสพติด ก็ปิดหมดเลยตรงนี้ก็แต่ก่อนซ้ายมือ ที่ปิดเนี่ยเป็นพวกบาร์เหล้าเนี่ยครับก็ไม่มีเลย ปิดหมดเลย สุขุมวิทสิบเอ็ดแล้วครับ จริงๆมันจะไล่ตามซอยเข้าไปได้ครับแต่ผมขี้เกียจเข้าไป <laughs> เดินไกลไว้วันหลังเดี๋ยวพามาดูใหม่ จากที่ดูไปรวมๆก็ ปิดสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับที่นี่ ก็มันยังมีพวกซอยเล็กผมยังไม่ได้พาเข้าไปดูก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะพาเข้าไปดูครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปใหม่ๆในช่องก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบเท่านี้สวัสดีครับ